ตกลงว่าได้เลขอะไรนะ
สาม
เลขสาม หมายเลขสามได้แก่
ดาดา
เด็กหญิงสุชาดาลังสียานันท์วันนี้เด็กหญิงสุชาดาจะมาในเพลงอะไรคะ เพลงไล่ฆ่าโควิด หรือว่าเพลงมาตรการกำจัดโควิด หรือมากินข้าวผัด หรือว่าอย่าเดินออกไป เอ้ยไม่ใช่ออกเดินทำไม ออกเดินทำไม เอาเพลงไหนดี เพลงไหนดี อ่ะเริ่มได้
เพลงเดี๋ยวเพลงโควิดนะ
มาตรการกำจัดโควิดค่ะ
โอเค เพลงมาตรการการกำจัดโควิด เด็กหญิงสุชาดาลังสียานันท์ นำเสนอได้เลย
เราใส่หน้ากาก เราใส่หน้ากาก ฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีน ต้องล้างมือเว้นระยะห่าง ต้องล้างมือเว้นระยะห่าง โควิดไม่มา โควิดหายไป
โอเค เยี่ยมมาก ระบบได้บันทึกไว้แล้ว เรียบร้อย ให้คะแนนเต็มไปได้เลย ถ้าได้ลักษณะนี้ จังหวะมือที่ตบลงไปมันต้องสม่ำเสมอ โอเคนะ อ่ะพร้อม
ชอบพอดี
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นเนื้อเพลงให้หน่อย อ่า เมื่อกี้มาตรการกำจัดโควิด เรคคอร์ดไปแล้ว อ่ะ ยังเหลือไล่ฆ่าโควิดมากินข้าวผัดกับยาเดินออกไป
เพลงแรก
เอาเพลงไหนเอ่ย
เอาเพลงไม่อะไรค่ะ
อะไรนะลูก
เอาเพลงไล่ฆ่าโควิด
โอเค
พร้อมยังครู
จัดเลย ครูพร้อมที่จะฟังอยู่ตลอดเลย ตั้งแต่ตื่นมาแล้ว
ไม่ โควิดไม่เอาโควิดไล่มันไปไล่มันไปต้องล้างมือค่ะมันให้หมดต้องล้างมือค่ะมันให้หมดใส่หน้ากากฉีดวัคซีน
เนี่ย โอ้โห ชลินทร์มานั่งรออยู่ในห้องตั้งนานแล้ว เพิ่งจะได้ร้องเพลงนี่แหละ แหม มาที่หนึ่งเลย วันนี้มาก่อนเพื่อนเลย พร้อมมาก
มากินข้าวผัด มากินข้าวผัด ไส้กรอกมี ไส้กรอกมี มีทั้งซุปและแตงกวา มีทั้งซุปและแตงกวา อำ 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 อร่อยดี อำ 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 อร่อยจัง
อ่ะสอง
ดีนะครับครูดี
เดี๋ยว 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 โทษที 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 ระบบ เมื่อกี้นี้มีเสียงรบกวนจากคุณครู โอเค อ่ะ เริ่มได้
ออกเดินทำไม ออกเดินทำไม กลับที่เดิม กลับที่เดิม เดี๋ยวก็เดินหลอก เดี๋ยวก็เดินหลอก รีบกลับไป นั่งที่เดิม รีบกลับไป นั่งที่เดิม
อ่ะ โอเคเข้าใจเรื่องจังหวะกันทุกคนและทำได้ด้วย
<laughs>
เยี่ยมเลย